สวัสดีจ้า ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้จ้า มาทักทายกันด้วยป่าสวยๆ มอสขาวๆนะคะ บรรยากาศชุ่มชื้น เพราะว่าในขณะนี้ฝนตกพรำๆจ้าบนเส้นทางที่เราเดินทางมาแคมปิ้งมาพักผ่อนกันนะคะ เห็นมอสขาวๆ ก็เลยมาแบ่งปันความสดชื่นถึงพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ คุณแลมโบ้หยุดพักดื่มกาแฟนะคะ แล้วก็ให้เขางีบสักนิดนึงค่ะผักกาดหอมก็เลยเดิน ลัดเลาะสักนิดนึงค่ะ เผื่อจะ มีอะไรฟินๆมาฝากพี่น้องนะคะ เดินไปด้วยกันจ้า โอ้ยบรรยากาศสุดฟินสุดฟินอะแบบนี้ฟินไหมคะ โอ้โห สุดยอดอะ ถึงเดินทางมา แคมปิ้งแต่เราก็ยังมี บรรยากาศแบบนี้มาฝากกันนะคะ สวยมากค่ะมีอีกจ้ามีอีก ก็นี่ไง คำว่ามีอีกอะน้องออนอรไทยบอกว่าชอบมาก เก็บกันแบบใจเย็นๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามาผ่อนคลายค่ะ มาพักผ่อนค่ะ แล้วก็ให้พี่โบ้เขาพักสักนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ยังเดินทางต่อไม่ได้ เพราะว่ามันมีบรรยากาศแบบนี้ หยุดจนมืดจนค่ำก็ไม่ว่ากันจ้ะ ถึงมาเที่ยวพักผ่อนแต่อุปกรณ์พร้อมนะคะ <laughs> ไม่อยากจะให้พี่น้องบ่นจ้า ให้ดูกันแบบฟินๆเลยจ้ะ โอ้โห โอ้โห ไม่ธรรมดา <laughs> ซ่อนไว้ซ่อนไว้ปีหน้าเดี๋ยวมาใหม่ โอ้โห โอ้ย ต่างบ้านต่างเมืองทำไมดอกมันงามอย่างนี้ <laughs> โอ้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 ยพี่น้องจ๋า ฟินนำกันบ่จ้า ฟินนำกันบ่จ้า โอ้โห อันนี้มันหายไปแล้ว <laughs> อ่ะซ่อนไว้ซ่อนไว้ จำไว้เด้อ เดี๋ยวปีหน้ามาใหม่จ้ะ ปีหน้ามาใหม่ ดอกนี้ก็เท่าหม้อข้าวหม้อแกง เท่าหม้อข้าวหม้อแกงแล้วจ้า ว้าว เก็บไว้ บอกใครไม่ได้ บรรยากาศแสนฟินจ้าพี่น้องจ๋า เปลี่ยนบรรยากาศป่าบ้างนะคะ อันนี้ก็ห่างบ้านเราก็ <laughs> เกือบ100กว่ากิโลเมตรนะคะ แถวนี้เขาก็จะเป็น เห็ดน้ำหมากเด้อ เห็ดน้ำหมากหรือว่า เห็ดหน้าแดงบ้านเรานั่นแหละ แต่ว่าหอมก็ไม่ค่อยเก็บนะคะ อันเนี้ยภาษาสวีดิชเขาเรียกว่า sillkrämla เนี่ยจ้ะ ดอกสีแดงๆดอกสีแดงๆกับมอสสีขาวๆ ฝนตกค่ะ ฝนตกมากแบบว่าตกตลอดทางเลยจ้ะ ก็แวะมาเรื่อย กินบรรยากาศมาเรื่อย แวะหลายห้าง <laughs> ตุนเสบียงจ้ะพี่น้องจ๋า มีใครคุ้นบ้างคะ มีใครคุ้นบ้างคะป่าแถวนี้ อันนี้เพียงเริ่มต้นนะคะ เพราะว่าเรายังไปไม่ถึงที่พักจ้ะ <laughs> ที่พักก็เขาเรียกว่า stuga stuga ก็คือกระท่อมนะคะ กระท่อมในป่า ไม่ใช่โรงแรมแต่มันเป็นที่พักกระท่อมในป่า ถ้าโรงแรมเขาเรียกว่า hotell อยากมีบรรยากาศเก็บ เห็ดให้พี่น้องได้ชมจ้ะ ถิ่นนี้ก็จะมีเห็ดหน้าแดงนี่แหละ เห็ดน้ำหมากนี่แหละจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้ง หมวกแดงแก่กันหมดแล้วจ้ะ นี่ การกลับมาป่าแถวนี้ครั้งนี้นะคะ เป็นความประสงค์ของคุณแลมโบ้จ้ะ เรามาย้อนอดีตกัน เพราะว่า เมื่อ4 ปีที่แล้วครบวันนี้พอดีค่ะ วันนี้ที่ทำคลิปนี้ก็คือเป็นวันที่ 25 สิงหาคม 66 นะคะ เราพบกัน ป่าแถวนี้ 4 ปีพอดีพอดีจ้ะพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดผึ้งหมวกแดงนะคะ ล้มแล้วจ้ะ ค่ะไม่ตั้งความหวังนะ วันนี้เรามาย้อนอดีตกันจ้ะเดี๋ยวนั่นมันเห็ดอะไรกัน หน้าตาดูสวย แต่พอเข้ามาดูใกล้ๆทำไมมันเป็นแบบนี้ฮะ แก่ซะแล้ว ป่าสวยงามจ้ะ มอสเวลาเขาถูกน้ำถูกแดดนะคะ เห็นไหมคะ มันก็กลายเป็นสีขาวจ้ะ ถ้าแดดมานะคะ มันจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ <laughs> เหมือนกับปะการังจ้ะ แต่อันนี้นิ่มนะ เพราะว่าฝนตกจ้ะ เนี่ยลิงงอนก็พอให้เห็นนะ แต่ว่า ไม่เยอะ สำรวจสำรวจ survey survey นี่ ได้ยินหมอลำครวญคร่ำตามสายลมมา สุดแสนเววา เมื่อมาพักอยู่เมืองไกล แค่ชมป่าชมผืนป่าก็ฟินสุดๆแล้วพี่น้องจ๋า ภาพที่สวยงามมาก มาย้อนอดีตกัน อดีตระหว่างผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้นี่แหละจ้ะ เพราะว่าเรารู้จักกันก็เพราะว่า เราชอบเข้าป่าเหมือนกันจ้า คุณแลมโบ้เขาก็แอบส่องอยู่6 ปีนะคะ แอบส่องเฟซบุ๊กจ้ะ พอโสดแกก็เลยทักไปค่ะ ปีนี้เราก็อยู่ด้วยกันมา4 ปีค่ะ สรุปแล้วก็คือ10 ปีละที่ เราเจอกัน แต่ว่าผักกาดหอมเจอคุณแลมโบ้แค่4 ปีนะ คุณแลมโบ้ก็ ดูผักกาดหอมมาก็10 ปีแล้วจ้ะ เพราะว่ามีอยู่วันหนึ่งเขา เก็บเห็ดแล้วก็เก็บผลไม้นะคะ เขาก็ส่งภาพมาให้กับ ญาติลูกพี่ลูกน้องของคุณย่าแหละ ดูนะคะ แล้วก็ซึ่งเป็นเพื่อนกับผักกาดหอม แล้วก็เป็นเพื่อน ของอดีตฝรั่ง ที่ผักกาดหอมอยู่ด้วยนะคะ แต่มารู้ทีหลังนะคะว่าเขาเป็น อดีตพี่สาวภรรยา เก่าของฝรั่งนั่นแหละ แต่เขาไม่ได้บอก เขาบอกเป็นเพื่อนจ้ะ ซึ่งเป็นญาติคุณย่านะคะ แล้วก็ ทางคุณธีริศน่ะเขาก็บอกคุณแลมโบ้ว่าสู้เพื่อนไทยของฉันไม่ได้หรอก เขาเก็บเห็ดเก็บผลไม้ขายจน ซื้อตั๋วเครื่องบิน ปีละ2 ใบนะ ให้ตัวเขาแล้วก็ให้ฝรั่งด้วย นะคะ จากนั้นคุณแลมโบ้ก็เลยส่องเฟซบุ๊กจ้า ส่องเฟซบุ๊กเขาก็เลยรู้ว่า โอ้ เราเป็นนักเก็บตัวยงเลย ทุกวันเนี้ยเขาก็ได้พูดกับลูกค้าทุกคนที่เขามาซื้อ ผลไม้ซื้อเห็ดกับเรานะ เขาถามว่าเจอกันยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าคุณแลมโบ้เขาจะชื่นชมเรามาก คุณแลมโบ้ก็ได้เล่า ว่า ผมแอบส่องเข้ามา 6 ปีครับ ทึ่งว่าเอ้ยทำได้ยังไง เก็บได้ยังไง ติดตามมา แอบส่องมา พอมาอยู่พักหนึ่งเขาหายไป ผมก็เลยถามญาติผมว่า ผู้หญิงไทยคนนั้นหายไปไหนแล้ว Facebook ล่มไปแล้วไม่หาไม่เจอ ทีริสเลยบอกว่าเขา ได้หย่ากับฝรั่งแล้ว แล้วก็มีรัฐบาล มา ช่วยเหลืออยู่1 เดือน ตอนนี้เขาก็ได้ ฟัดยบก็คือได้ทำงานประจำอยู่ที่ โรงงานเย็บผ้าหนังแห่งนี้แล้วได้ ตั้งเฟซใหม่แบบนี้แบบนี้ค่ะ จากนั้นคุณลัมโบ้ก็เลยทักไปจ้ะ ทักไปแล้วเขาก็เล่าว่า ผมติดตามคุณมา6 ปีแล้วครับ ผมเป็นญาติของคุณธีริศ แม่ผมเป็นลูกพี่ลูกน้อง กับธีริศแล้วก็ผมและแม่ของผม ได้ส่องเฟซคุณ เสมอ มาว่า คุณเก็บเห็ดและเก็บผลไม้ในวันที่ 22 เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ผมวันที่ 22 สิงหา เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ผม ในวันนี้วันที่ 23 สิงหา ผมจะพาแม่ไป ขอเก็บลิงงอนหน่อยได้ไหมช่วยแนะนำหน่อยแล้วผมจะพาแม่ผมไปหาคุณธีริศญาติ โอ้ยโอ้ย คั่นรายการนิดนึงพี่น้อง และแล้ว เราก็ได้ บักเอฟบักเอฟอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเล่าไปถึงไหนแล้วเนาะนี่ลืมพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้าผักกาดหอมเล่าไปถึงไหนแล้ว <laughs> เจอเห็ดดอกหนึ่งตื่นเต้นจ้า คุณแลมโบ้ก็เลยบอกว่าขอมาเก็บลิงงอน ด้วยได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวจะพาแม่มาด้วย ในวันที่ 23 สิงหาคมนะคะ เมื่อ 4 ปีที่แล้วจ้ะ หอมก็ว่าเขาก็มีตัวตนเนาะพาแม่มาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นญาติของคุณธิริส ซึ่งเป็นเพื่อนกันด้วย หอมก็เลยตอบตกลงจ้า ค่ะ จากนั้นคุณแลมโบ้ก็เลย มาหาผักกาดหอม ในวันที่ 24 สิงหาคมค่ะ มาเก็บ พาไปเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็ลงคลิปในวันที่ 25 สิงหาคมนะคะ แล้วเขียนหัวข้อคลิปว่าปาไอ้บาวมาเก็บเห็ดนะคะ อู้เป็นภาษากำเมืองเจ้า คลิปนั้นลองไล่ไปดูนะคะ เพราะว่า เราจะแอบให้เห็นขากางเกงนิดนึง เพราะเราก็ไม่รู้ว่า เขามายังไงมีครอบครัวไหมหรือมาเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้เปิดเผยมาก พอตอบตกลงคุณเลมโบ้มาคนเดียวเลยค่ะ ทุกวันนี้เขาก็ยังพูดกับลูกค้าบอกว่าพอเขาตกลงผมมาคนเดียวเลย ผมปล่อยให้แม่รอเกอร์ <laughs> ค่ะ นั่นแหละค่ะ จากนั้นก็คบกันมามีปัญหาเยอะ เพราะว่าตอนนั้นเจ้านายเขาก็ไม่อยากให้คบ เพราะว่าเรายังทำงานกับเขาอยู่ เจ้าของบ้านเช่าด้วยค่ะ มีปัญหากันเยอะมากมายจ้ะ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคกันมาได้นะคะ จนพิสูจน์ได้ว่าคุณลัมโบ้เป็นคนดีจริงๆค่ะ แล้วเขาก็ได้ให้โอกาสเรา <laughs> ได้มาอยู่อย่างที่พี่น้องเห็นนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเราชอบในวิถีชีวิตเหมือนกันค่ะ คือเข้าป่าเก็บเห็ดเก็บผลไม้นะคะ คุณเลมโบ้เขาก็ได้หยุดตามงานเขาละค่ะ หยุด4 วันนะ เขาก็ถามว่าเราไปย้อนอดีตกันไหม <laughs> ไปย้อนวันวานกันไหม ก็เลยตอบตกลงจ้า ค่ะ ไม่ตกลงยังไง จุกุ <laughs> นี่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 โอ้โห สุดยอดสุดยอด ก็ไม่ธรรมดาก็ไม่ธรรมดา จากการมาแคมปิ้งของเราก็ไม่ได้มาเช้ากับเย็นนะคะ เพราะว่าเราจะ กินบรรยากาศ ในป่าหรือในสถานที่ต่างๆ หรือว่า มาพบปะ แขก VIP <laughs> ตามที่คุยกันไว้นะคะ จะได้เจอใครบ้างนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ ก็ให้พี่น้องติดตาม เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ทุกวันนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าคุณเลมโบ้เป็นคนดีแล้วก็น่ารักมากจ้ะน่ารักมาก คุณเลมโบ้น่ารักมากค่ะ อย่างเขาปกป้องเรา เขาเป็นผู้ปกครองที่ดูแลเรา อย่างที่รถ แข่งเฉียวชน อย่างที่รถแข่งเกือบเฉียวชนนั่นคุณเลมโบ้ เอาเรื่องถึงที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็บอกว่า รถเขาวิ่งผิดทางค่ะ เมื่อวานนี้มี ผู้ที่เกี่ยวข้องใน มีผู้ใหญ่ ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งรถนะคะ นำกระเช้าดอกไม้มาขอโทษนะคะ มาปลอบขวัญค่ะ แล้วก็ยังไม่จบเรื่องเพราะว่า เขายังจะดำเนิน ต่อกันไปอีกค่ะ เพราะว่า เด็ก หนุ่มคนที่ขับรถน่ะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ใกล้ แต่พอคุณเลมโบ้ โชว์วิดีโอให้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการแข่งรถทุกคนรู้ว่า เด็กคนนี้ผิดค่ะเขาจะให้ เด็กยอมรับผิดจ้ะ คุณเลมโบ้ก็แบบว่าเพิ่งเคยเห็นคุณเลมโบ้โกรธครั้งนี้ค่ะเขาคุยกับ เจ้าหน้าที่แบบว่ามือเขาสั่นมากเขาโกรธค่ะ ก่อนนี้ ก็ยืนยันได้ว่าคุณเลมโบ้ปกป้องเรา รักเราแต่หอมเองไม่อยากให้มีเรื่องแต่ฝรั่งเขาก็ เอาเรื่องกฎหมายแล้วก็ความเป็นจริงมาคุยกันมันจะไม่ได้คิดผ่านๆไปเหมือนใครบางคนว่า ก็ไปยืนใกล้เองไม่ใช่นะเพราะว่าเราไม่ได้ไปยืนอยู่ฝ่าย ทางรถวิ่งค่ะรถวิ่ง เข้ามาผิดทางในที่ของเราในบ้านในป่าของเราจ้ะ จ้ะพี่น้อง สวยงามไหมวันนี้ก็คุยกันหลายเรื่องเลยเนาะ จ้าพี่น้องจ้าเป็นยังไงบ้างคะ <laughs> เรื่องเล่าเช้าวันนี้ ย้อนอดีต4 ปีที่แล้วจ้ะเดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวเดินไปหาคุณแลมโบ้กันจ้ะ ลัดเลาะสักนิดหน่อยเพราะว่า มันเปียก <laughs> หอมก็เปียก เว้นต้นสนหน่อยจ้ะ นี่ก็พอได้ฟินๆอยู่นะคะ ดีกว่ามานั่งเล่าเปล่าๆนะ <laughs> เล่าไปด้วยให้พี่น้องกินบรรยากาศไปด้วยจ้า นู่นหารถพี่โบ เห็นไหม จอดอยู่นู่นจ้ะ หลับสนิทสิทธิ์ใส่หน้าหรือเปล่าก็ เข้างานกะกลางคืนนะคะแกก็นอนน้อย บอกให้นอนเต็มที่ ให้พักผ่อนเต็มที่จ้ะ ได้หากับอายเหมือนใจได้ ปริญญา ชีวิตผู้สาวบ้านนา วุฒิการศึกษา มันน้อย โอ๊ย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  คิดว่านอน แอนสกลิง คนละฮะที่รักจ๋าดูนี่ โอ้ อู้เองกองทิน
สวัสดีครับ Rambo ครับ
สวัสดีครับลัมโบ้ครับ ปะโอกาสตูกาเอนสกิง
Mm.
คุณละ
Åh, oh, oh, oh. Maj vill komma och hälsa på oss på campingen imorgon kväll.
โอ้
Ja.
jättebra.
Jag är väldigt spänd.
Åh, vad herregud, vad fin bra.
Jag så väldigt spänd vill träffa.
Ja, ja.
Mm.
Tack så mycket.
Hon säger att du behöver inte vara spänd.
โอ้
Så skrev jag på ett positivt, att du var positiv.
โอ้ทักทักพี่น้องจ๋าพรุ่งนี้น้องสาวคุณธีริศที่เป็นอดีตแฟนเก่าของฝรั่งคนเดิมนะ จะมาเยี่ยมผักกาดหอมกับคุณเลมโบ้ในวันพรุ่งนี้ที่กระท่อมจ้ะ Jag har sränga älskling. ฉันโยนทิ้งเองมันนิ่ม ความลับไม่มีในโลกแล้วก็ <laughs> ดีใจดีใจจะได้เจอเขา คืออยู่กับฝรั่งคนเดิมมา6 ปี เขาไม่เคยบอกเลยค่ะ ว่าคุณไมค์เป็นน้องสาวของคุณธีริศซึ่งเป็นอดีตภรรยาของฝรั่งคนเดิมค่ะ พรุ่งนี้คุณไมค์เขาจะมาเยี่ยมเราที่บ้านพักแล้วเดี๋ยวมาติดตามชมนะคะ เพราะว่าคุณไมค์และอดีตฝรั่งของผักกาดหอมเนี่ยเขาเคยมาบ้านคุณเลมโบ้2 ครั้งในตอนที่เขาอยู่ด้วยกันนะ คุณเลมโบ้เขาเลยรู้จักว่าอดีตฝรั่งของหอมเป็นยังไง แล้วเขาก็กลัวคุณเลมโบ้มาก เขาเลยไม่กล้ากวนผักกาดหอมอีกนะคะ คุณเลมโบ้ถือว่ามาช่วยเลยนะคะค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะพี่น้องค่ะ เรื่องนี้ยังมีต่อนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ติดตามเราไปเรื่อยๆค่ะ มีอะไรให้พี่น้องตื่นเต้นแน่นอนจ้ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ